เลขอะไรก็ได้อ่ะ
เลขที่ที่ที่รถมาจอดนะ
เลขอะไรงวดนี้ได้เลขอะไร
ผมผมซื้อ สามไอ้แปดแปดแปดตัวเดียวนะแต่สามสามข้างหลัง
แปดตัวเดียวสามสามข้างหลัง
ครับ
แปด
เป็นฝันหรืออะไรกันเลขตัวนี้
ไม่ใช่ฝันเลยรถมาจอดอยู่ตรงนี้นี่
อ๋อ
คันหนึ่งนะเห็นไหมคันหนึ่งที่จอด
ค่ะ
คือทำไมชอบ
จอดติดกันเนี่ย
จอดอย่างนี้ทำไมทำไมว่ามันออกบ่อยหรือเปล่าตรงนี้
ต้นนี้มันจะออกบ่อย
ไหน
ต้นนี้เปล่าคะเนี่ย
นี่เลยต้นนี้แหละ
ตรงนี้บอก
โอ
ถ้าจอดตร้งปั๊บเนี่ยมันจะ ปึ๊กเลย
แสดงว่าหนูจอดไม่ตรงใช่ไหมคะเนี่ย
อืมไม่ตรง
เฉียงหน่อยหนึ่งบ่
อืมเชียงหน่อยหนึ่ง
ของจริงเนี่ยตรงเป๊ะเลย
เขาเขามาเนี่ยเขามาโดยเขาไม่รู้เรื่องเขามาจอดเลยปุ๊บเลย
อ๋อ
ทีนี้บอกให้เขาซื้อเขาไม่เชื่อนะนี่พวกช่างทำศาลาเนี่ย
ทะเบียนทะเบียนอะไรคะเมื่อกี้นี่
ฮะ
แปดสาม
มัน อะไรนะ สามสาม ห้าหกทะเบียนที่จอด
สามสามห้าหก
อืม
สามสามห้าหก
แต่แต่ผมมามาตีเป็นสามกับห้าเป็นแปดนะ
สองสามห้าเป็นแปดหก
อ๋อ
เออเลยซื้อแปดสามสาม
อ๋อเลยซื้อแปดสามสาม
ครับ
อืม
ลอง
คนจอดทีไรก็จะมักจะออกทุกที
อืม
แสดงว่าหนูจอดผิดที่นี่เนาะ
เอาต้นภาษาไทยเขาเรียกอะไรไม่รู้นะแต่ภาษาลาวเนี่ยบอกว่าต้นลูกไส
โอ้โฮ
เดิมประโดก
เริ่มจะดอก
นี่
ดัน
เดิมประโดก
มีลูก
ต้นตะดอก
อืม
อืม
มีลูกแข็ง
เลขของคุณลุงสว่างนะคะคุณลุงก็บอกว่า อ่ะจอดตรงต้นไม้ต้นนี้ทีไรนะคะ มักจะออกทุกทีนะคะ อ่าทะเบียนรถสามสามห้าหก แต่ว่าคุณลุงชอบแปดสามสาม นะคะ ออกบ่อยนะคะว่าอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมนะคะ ทะเบียนรถคันไหนนะคะมาจอดตรงต้นไม้ ที่แอดมินให้ดูเมื่อกี้นะคะ ออกบ่อยนะคะ ทะเบียนรถสามสามห้าหกแต่คุณลุงชอบแปดสามสามอามา ลุ้นกันเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะจะมาเลขลุงหรือจะมาทะเบียนรถนะคะให้ท่านผู้ชมรับชมเป็นเพียงแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง
ครับผม
จ้ะคุณลุงอยู่บ้านนี้ป่ะค่ะ
อยู่บ้านนี้ครับ
โอ้คุณลุงชื่อคุณลุงอะไรคะ
สว่างทองทิพที
โอ้ในความเป็นไปเป็นมายังไงเนาะค่ะคุณลุง
วัยวัจกรวัดหนองคล้า เมื่อก่อนนี่ก่อนผมจะ วางศิลาฤกษ์อุโบสถนี่ ผมไปหาหลวงปู่สวงนะ อยู่ที่ บ้านจบกทุ่งทุ่งนานั่นแหละ
ค่ะ จ้ะ
ที่นี่หลวงพ่อว่าอ่านเดินตามอันเฉยดูเละตัว เออมันมันทาโยมติ๊กตา ทาลูกตา ลูกตะพางเนาะ
อืม จ้ะ
ลูกตะพางปีรังกีตา เฮ้อเองก็มันเศร้าสรู้หรอกคำแต่เดินตามกรอยตา
อืม
ลูกชบเดินลูกก็นุกข้างนอกเนี่ย เราสวงก็ก็เดินหมดข้างในแต่ในตาก็ตามัวตามัวอากตัวมตู้ข้างใน
อืม อืม
เนี่ยจะได้ตัวอยู่ตาเดินตามมาไทยเด้อ เรา
เป็นเป็นภาษาไทยด้วยค่ะ
ถ้า ภาษาไทยด้วยเนาะอ่า
จ้ะ
หลวงพ่อเอ้ยผมอยากสร้างพระอุโบสถวัดหนองคลาเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่อยู่แต่ยังไม่มีอุโบสถบอกว่า
อืม
อยากได้อะไร อยากได้ให้หลวงพ่อหยิบให้อะไรก็ได้ให้หลวงพ่อหยิบให้ หลวงพ่อก็บอกว่าอ้าว งั้นก็ เอง พือผ้าพื้นที่เองรัดเอวไว้นะ
อืม ผ้าขาวม้าแบบนี้บ่
รัดเอวไว้อย่างนี้เนาะเออแล้วก็
โอ้
พือเลยพอพือปุ๊บ ท่านก็หยิบ หยิบจังกรานนะก้อนเสานะภาษาลาว
จ้ะ
เออมันมันมันสิมีก้อนเสาอยู่สามก้อนแกก็หยิบมา หยิบตั้งสามก้อนนะ มาใส่แพร่ให้
อ๋อ
พอใส่ปุ๊บ เธอห่อเลยนะห่อให้มิดชิด
อ๋อปู่
แล้วเอาไปวัด
ปู่บอกให้ห่อ
ให้ห่อเลยแล้วบอกว่ายังไง อันเยภาษาเขมรเลย อาโบสเองมันอยู่เตะกีตา รุยเลื่อนกีตาตาตะปะเนี่ย
อืม
เสร็จเร็วนะโบสถ์
ค่ะ
ก็บอกแค่นั้นเอง
หลวงปู่ หลวงปู่พูด
เออหลวงปู่พูดทีนี้เอามาแล้วก็เอาเอาดินส่วนนั้นแหละ ไปไปผสมกับ น้ำมันนะ เขาก็จะทำทำรูป รูปเหมือนหลวงปู่เนี่ย
อืม
ทำเสร็จทำเสร็จก็มาสร้างสร้างก็ ปีแรกนี่ เท่าไหร่เนาะพันพันเหรียญมั้งที่ที่จ่ายไปเนี่ยพันเหรียญ ได้เงินมาเจ็ดแสนกว่าปีแรกเนาะ
อืม
ปีสองมาได้แปดแสนกว่าได้ล้านกว่า
อืม
ได้ล้านกว่าทีนี้ทำมา โบสถ์มันจะเสร็จอยู่ปีพศสองพัน สองพันห้าร้อย ห้าร้อยเดี๋ยวคิดก่อน
สี่สิบกว่า
สี่สิบ
ฉลองสี่สิบแปด
สี่สิบสี่สิบหก สี่สิบหกมันเสร็จแต่ยังไม่ได้ฉลองนะ
สี่ ค่ะ
เออ คือทำทำอยู่ประมาณ
กี่ปีคะ
สี่ปี
สี่ปีถึงจะเสร็จ
เออสี่ปีจบเลยเสร็จเลย
อืม ค่ะ
พอเสร็จแล้วมาฉลองสี่แปด พอสี่แปดมาฉลองก็ ช่วงนั้นเงินไหลมาที่มานะ
โอ้ จนถึงทุกวันนี้เลย
จนถึงทุกวันนี้
ที่วัดหนอง
หนองคล้า
อ๋อ หลวงปู่เคยมาไหมคะ?
เมื่อก่อน อู้หลวงปู่มาอยู่นี่นานนะ
อา
นี่ตรงบ้านสี่แยกหน้าโรงเรียนเนี่ย
จ้ะ
หลวงปู่มาวิ่งว่าวอยู่ตรงนี้แหละ
มานอนพร้อม
มานอนพร้อม
เออ เออ
อ๋อ แสดง
มาอยู่บ้านนี้นาน
อ๋อ
ก่อนที่แกจะกลับไปอยู่บ้านจบก
ค่ะ
อืม
ปู่ก็ไปทุกที่เนาะค่ะ
ไปทุกที่ จะยอมรับลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
จ้ะ
อืม เมื่อก่อนนี้
เออ
ลุงเป็นเด็กๆลุงออกไปนู่นฝั่งฝั่งโน้นนะ ห้วยสำราญไหนห้วยห้วยฝั่งโน้นอ่ะที่ลงมาจากบ้านขนุนน่ะ
ค่ะ
เออห้วยโน้น แกก็เดินข้ามน้ำไป ไม่เห็นแกเปียกเลยเนาะ เอ้า ก็ข้ามมา มีคนแก่คนหนึ่งบอกว่า เออลูกตาสวง มันตึกตึกเตี่ยอันก็เดินตามกรอยตึกตึกกัน
อืม ลง
เปียกหมด
ฝ่าน้ำ
ฝ่าน้ำมา
ไม่เปียกเลย
น้ำคลองเราไม่เปียก
อ๋อ
แต่คนที่เดินตามหลังมาเนี่ยเปียก
เปียก
น้ำจะขนาดนี้เนาะ
เพียงอกบ่
เออแต่แกเดินเฉยๆเลย
อ๋อ ความเป็นไปเป็นมาของโบสถ์ ก็คือคุณลุงเดินตามหลวงปู่สวงมาก่อน
เออเดินตามหลวงปู่สวงมาก่อน
แล้วหลวงปู่สวงบอกว่าเดินตามทำไม ประมาณนี้ใช่ไหมคะ?
อืมนั่นแหละ ว่าอยากสร้างโบสถ์แกก็ช่วยอ่ะ
แล้ว แล้วลุงก็บอกว่าอยากสร้างโบสถ์
มันอยากสร้างโบสถ์
แล้วหลวงปู่ก็ให้อะไรนะ สามก้อน
อ่ะสามก้อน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 ดินที่เราเราหุงข้าวนะ
เอาไปหุงข้าว สาม สามเนาะ
อืม
จังกราน
คนเศร้า
จังกราน
เป็นกรัน
จังกรานเนาะ
คนเศร้าคนเศร้า
กันเศร้า
คันเซา
เออ
อืม
อ๋อ
จะไปทำเหรียญ
ที่หุงข้าว
ท่าน
ขึ้นมาบ่
ท่านก็หยิบให้ทั้งสามก้อนแล้วเรามามัด
มันใหญ่ไหมคะ?
ก้อนเศร้ามันก็ขนาดนี้เลย
ก้อนใหญ่นะที่เราหุงข้าวกัน
ยังอยู่ไหมตัวนี้
ฮะ
นะ
มันจะอยู่บ้านจะบกแล้วนะไอ้ที่เถียงนานน
อ๋อ
เถียงนาเล็กเถียงนาใหญ่
เออ เถียงเถียงนาเล็กฝั่งนี้นะ
ฝั่งฝั่งต้นต้นมะพร้าวไอ้กระท่อมสูงอะนะ ไปอยู่ต้นแต้ต้นมะขามนะ
เออ ไม่ไม่อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนี้
อยู่
ยังอยู่ทั้ง สาม ก้อนเลยเปล่าคะ?
อยู่ทั้งสามก้อนในช่วงที่ไปขอท่านมา
อ๋อสงสัยอยู่กระท่อมอ่
อ๋อ ทุกวันนี้จะ
ทุกวันนี้
า
เหลือบ่?
ยังอยู่ไหม
มะพร้าวต้นมะพร้าว
ไม่ไม่รู้นะเมื่อเมื่อก่อนมันยังไม่มีมะพร้าวนะฝั่งนี้
อ่าไม่มีไม่มี
จ้ะ
ครับไม่มี
ปลูกที่หลังปลูก
เออ
อืม
ปีสามหกนะ
เออมันจะปลูกก็ปลูกทีหลัง
ครับ
แต่ที่ที่ อ่าอุณาฟ้าข้างมันจะอยู่ฝั่งนี้
ครับใช่ใช่
อืม
อืม
ฝั่งนี้มันจะมีกระท่อมอย่างเดียว
อ่า
กระท่อมกับไม้ปูแบบธรรมดานะ
ค่ะ
แบบเราขึ้นนั่งได้
อ่า
อืม
อ๋อ
เคยไปผมก็เคยไปนอนน่ะนะ
เออ ก็นั่นแหละตั้งแต่โน้นมาก็ได้มาแล้วก็ไหลมาเทมาตลอด
ค่ะ
อืม
โบสถ์ก็เลยเสร็จเลย
โบสถ์ก็เสร็จเร็วสี่ปีผมสร้างสี่ปีเขาไม่เชื่อนะ
อืม ค่ะ
ได้เอาเหรียญด้วยใช่ไหมตอนนั้น
ไอ้ ออกเหรียญรุ่นแรกเลยของขุขันธ์นี่
เป็นเหรียญ
วัดนี้แหละเป็นคนสร้าง
อันนั้น อ๋อที่
วัดนี้บุค
บ่
ว่าเอ่อเรียน
ครั้งหนึ่ง
อืม
เรียนรุ่นขุขันธ์น่ะนะ
อ่านั่นแหละรุ่น
ไม่ใช่วัดสมบูรณ์เหรอ
ไม่ใช่อันนั้นเขามาทีหลัง
เหรออ๋อ
เออ
อืม มาเจอตัวจริงแล้ว
อืม
ที่ว่าวัดเอ่ออะไรนะขุขันธ์ขุขันธ์น่ะนะ
ตั่วนี่ ขุขันธ์
วัด
รุ่นแรก
หนึ่งบ่?
สมบูรณ์นี่ เมื่อก่อนนี่ เขาเป็นเจ้าคณะตำบลสโนอยู่นั่น
อืม
ทีนี้แยกออกจากนั้นเจ้าคณะตำบลสโนไปอยู่กับหลวงพ่อ พระครู สมยศ ที่วัดตะแบงนะเมื่อก่อนแกอยู่วัดตะแบงก่อนก่อนก่อนจะมาอยู่วัดละบอด
อืม จ้ะ อืม
แกเป็นเจ้าคณะตำบลสโนละลม แกแกก็อยู่นี้นานนะหลวงพ่อนะหลวงพ่อประหลัดสมยศนะ
อ๋อ ค่ะ
มาบ้านบ้านนี้เท่ากับบ้านแกเลยแกมาตลอดมีงานอะไรแกก็มา
อืม
คือเราสารงานกันตลอด
ค่ะ
ครับ เมื่อก่อนนี่ มีงานอะไรวันนี้ผู้สิงห์ผมก็จะนิมนต์หมด ทุกทุกสำนักสงฆ์ไม่ใช่เฉพาะวัด
จ้ะ
ไปหมดเลย ช่วงช่วงหลวงพ่อ
นี้
ลอง
พระครูนี่แกได้ ยศพระครูมาก็นิมนต์หมดเลย อ่าเมื่อก่อนเขายังไม่แยกอำเภอ
แล้วเหรียญที่ยังยังมีอยู่ไหมตอนนี้
ผมผมไม่มี
ลุงไม่ได้เลยบ่?
ผมจะมีเรียนหนึ่งนะให้แฟนไปแล้วแฟนเอามาไม่รู้เข้าไว้ตรงไหนนั่นแหละเรียนเรียนแรกอะ
เหรียญแรกขุขันธ์ หนึ่งบ่?
เออครูขันนะครูขันหนึ่งนะ
อืม
คือช่วงนั้นผมเอาไปอยู่ จังหวัดตราดไป สองร้อยเหรียญ
สองร้อยเหรียญ
อืม
แล้วลุงได้ของดีจากหลวงปู่บ้างไหมคะนี่
ผมผมไม่ได้ผมก็เอาแต่ที่ท่านให้มา
คือ
นั่นแหละ
คนเก่า
คนเซา
คอนเศร้านั่น
ภาษาลาว
อืม ภาษาลาว
ภาษาลาวภาษาลาวอื่นคอนเศร้า
จังกรานถ้าเป็นภาษาเขมร
กลาง
เขมร
มันก็จะจะ
จังกราน
ก็จังกรานอ่า
กรานเนาะ
ยังอยู่บ้านหมดจังกรานทุกวันนี้ยังยังยังเก็บไว้
ถ้า ไม่ไม่ผมมันก็อยู่โน้นแหละ
ไม่ได้เก็บไว้เลย
อืมไม่ได้เก็บไว้เพราะแกเหยียบให้เราก็คือได้เราได้มาแล้ว
ไปวันนั้น
จ้ะใช่ค่ะ
อืม อ่ะส่วนนั้นเป็นส่วนเศษของหลวงพ่ออันนี้ส่วนที่ให้มาเป็นของเรา
จ้ะ
อืม ของเราแน่ๆถ้าไม่ของเราแน่ๆโบสถ์ไม่ขึ้นเร็วขนาดนี้หรอก
จ้ะใช่
อืม
ปู่ให้ปู่ช่วยเนาะค่ะเนาะ
อ่าผู้ช่วย บอกว่าโอ้เขายอมรับนะ
จ้ะ
เขามาเห็นโบสถ์เขายอมรับเมื่อก่อนในโบสถ์นี้สร้าง เท่าไหร่ เจ็ดล้านกว่าเจ็ดล้านแปด
เจ็ดล้าน
อืมเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะสิบห้าล้านจะได้ไหม
จ้ะใช่ค่ะ
รุ่นนี้นะ
ค่ะ
อ่า เจ็ดล้านแปด
โอ้สวยนะ
พอฉลองเสร็จ <coughs> ฉลองเสร็จผมก็วางจะเลิกสร้าง สร้างไอ้กุฏิสงฆ์กุฏิหลวงพ่อเจ้าวาดนะ
อืม
ช่างเขามาประเมินเขาว่าเท่าไหร่ สามล้านไม่อยู่ มันมีแต่ไม้เนาะ
ค่ะ
แต่ไม้ทั้งหมดนี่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 ก็ไม้ไม้นี่ไม่ได้ซื้อนะ เขาบริจาคหมดนะ
ไม่ อ๋อ เหรอ
ไม้เขาบริจาคหมดเราไม่ได้ซื้อสัก สักตังเลยแหละ
บ่โอ้
เออ
ดีมากเลยเนาะค่ะเนาะ
แต่แต่ที่จะจะจะจ้างเขาทำก็เป็นช่างของภูสิงห์
อ๋อ
เขาทำ
ค่ะ
ช่างโรงงานไม้ภูสิงห์
จ้ะ